การศึกษาทางเลือกคือเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองคือพ่อแม่เนี่ย ได้จัดการศึกษาให้เหมาะกับเด็ก
การศึกษาทางเลือกคือความยืดหยุ่นและความหลากหลายนะครับหัวใจมันอยู่ที่นี่ครับ
เราเปิดโอกาสให้กับเด็กที่ต้องต้องการความหลากหลาย
เพราะว่าแต่ละโรงเรียนทางเลือก ก็มี สิ่งที่งดงามตามแนวคิดปรัชญาของตัวเอง
ไม่ว่าโฮมสคูลก็ดี ในรูปแบบของหมู่บ้านเด็กก็ดีวอลดอร์ฟก็ดีนีโอฮิวแมนิสต์กฤษณามูรติ มอนเตสซอรี เขาก็มีศาสตร์ของเขาที่จะพัฒนาเด็กไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
เมื่อเขาโตไปแล้วเนี่ย เขาจะได้มองเห็นคุณค่ามากกว่าการท่องอาขยานมากกว่าการอ่านออกเขียนได้
เป้าหมายเนี่ยต้องการให้เด็กเนี่ยเขาได้คิดเป็นได้วิเคราะห์ได้สังเคราะห์เป็น
เราเลยคิดว่างั้นน่าจะต้องขับเคลื่อนให้มีระบบที่หลากหลายแล้วก็ยืดหยุ่นทำให้เด็กเนี่ยมองเห็นตัวเองหรือค้นพบตัวเองค้นพบศักยภาพตัวเองได้เนี่ยเขาก็จะพัฒนาไปถึงอนาคตที่จะต้องเป็นพลเมืองไทยที่มีความสุขด้วยแล้วก็ฝันอย่างนั้นนะคะ
ความหลากหลายและยืดหยุ่นของการศึกษาทางเลือกไทยเริ่มต้นขึ้นจากโรงเรียนเล็กๆในป่าใหญ่แห่งนี้โรงเรียนหมู่บ้านเด็ก ท่ามกลางป่าเขาและสายน้ำที่นี่คือสถานที่คลายปมปัญหาทางใจของเด็กกำพร้าเด็กถูกทอดทิ้งและถูกทารุณกรรมหัวใจ โดยใช้วิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบสภาโรงเรียนซึ่งจะช่วยให้เด็กมีวินัยในตนเองและรู้จักเคารพสิทธิของผู้อื่น
เราเชื่อว่าเด็กทุกคนดีเก่งฉลาดมาตั้งแต่เกิดมนุษย์ทุกคนเนี่ยดีมาตั้งแต่เกิดเพียงแต่ว่าสิ่งแวดล้อมทำให้เขาเบี่ยงเบนไปแต่เราเชื่อว่ามนุษย์สามารถที่จะเรียนรู้พัฒนาไปได้
การสร้างความสุขสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีการให้ความรักความเมตตาและการดึงศักยภาพที่มีในตัวเด็กออกมาเพื่อให้เขาเห็นคุณค่าของตัวเองคือความสำคัญอีกด้านหนึ่งที่โรงเรียนยึดมั่นเสมอมา
คุณค่าไงจากสิ่งที่เขาได้ทำอะไรด้วยมือเนี่ยมันเกิดพลังมันเกิดความภาคภูมิใจตรงนี้ต่างหากล่ะคือการเรียนมันไม่ใช่สมองอย่างเดียวไงแต่จิตใจต้องพร้อมก่อนถ้าพร้อมเมื่อไหร่อย่างอื่นก็จะตามมา
การฝึกจิตใจให้มีความสงบพร้อมก่อนที่จะเริ่มวันใหม่ด้วยการทำสมาธิและการเล่นโยคะเพื่อพัฒนาประสาทสัมผัสคือกิจวัตรประจำวันของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านอุ่นรักโรงเรียนแนวนีโอฮิวแมนิสต์ที่เน้นเรื่องการปลูกฝังเรื่องคุณธรรมและการเรียนรู้คุณค่าของความเป็นมนุษย์
การศึกษาที่ดึงคุณค่าออกจากตัวเขาออกมาเนี่ยทำให้เขาเนี่ย ได้เรียนรู้ได้ได้เหมาะกับตัวเองแล้วก็ทำได้จริงเนี่ยมันจะทำให้ให้เด็ก เกิดการตื่นตัวแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตได้แล้วเด็กที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีความสุข
แม้ว่าจะเป็นโรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนหลากหลายเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นไทย พม่า มอญ หรือกะเหรี่ยง แต่ที่โรงเรียนบ้านอุ่นรักแห่งนี้ก็ได้มีการจัดสรรหลักสูตรการเรียนการสอนแบบผสมผสานผ่านกระบวนการเรียนรู้ทางวัฒนธรรมทั้งแบบท้องถิ่นและสากลเพื่อสร้างพื้นฐานของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขให้กับเด็กๆตั้งแต่เยาว์วัย
Chị thì cô chị thì cái clock á, cái clock phải chia.
หลังจากที่รวมกลุ่มพูดคุยกับคุณครูแล้วก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะได้เรียนรู้อย่างอิสระเสรีโดยมีคุณครูเป็นผู้สังเกตการอยู่อย่างใกล้ชิด นี่คือแนวความคิดแบบมอนเตสซอรีของโรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักมูลนิธิเด็กที่มีความเชื่อว่าเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็กดังนั้นจึงต้องเข้าใจพัฒนาการและความต้องการของเด็กและปล่อยให้เด็กได้มีอิสรภาพในการเรียนรู้ตามความต้องการ
สิ่งในสุขคือกระบวนการเรียนรู้ของเด็ก ที่เกิดจากตัวเด็กเอง นะฮะของมอนเตสซอรี่นะ แต่ครูเนี่ยต้องสังเกต นะเป็นนักสังเกตที่ดี แล้วก็จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กคนนี้ ที่พัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง งั้นมอนเตสซอรี่เขาจะใช้อุปกรณ์จากง่ายแล้วก็ค่อยไปยากๆขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นอันหนึ่งเด็กก็เป็นตัว ตัวเริ่มต้นของการเรียนรู้ นะเป็นคนเริ่มต้น ไม่ใช่ครูเป็นผู้เริ่มต้น ของการเรียนรู้มอนเตสซอรี่ก็จะให้โอกาสเด็กพวกนี้ ที่จะเริ่มต้นในตัวเด็กแต่ละคนแต่ละวันด้วย นะครับว่าเขาจะทำอะไร จะเรียนเรื่องอะไรจะเรียนวิชาอะไรนั่นอยู่ที่เขาที่จะเริ่มต้น แล้วครูก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ
แม้ว่ากระบวนการเรียนรู้แบบอิสระเสรีจะเป็นหัวใจสำคัญ แต่สำหรับเด็กๆที่ยังอยู่ในวัยแห่งการเรียนรู้และเลียนแบบ คุณครูที่นี่จึงต้องเน้นเรื่องการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆอยู่เสมอ เพื่อให้เด็กๆได้ซึมซับแต่สิ่งดีๆ และเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพในอนาคต การพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะการเรียนรู้ ทักษะการทำงานและคุณธรรมอย่างสมดุล คือหลักคิดที่สำคัญในการพัฒนาเด็กของโรงเรียนเพลินพัฒนา
หลักที่เราเราสนใจก็คือว่าทำอย่างไรเนี่ยให้การเรียนรู้เนี่ยมันเป็นของเด็กนะฮะไม่ใช่ของครูนะฮะแล้วเราเราจะชวนเขาเดินไปจากสิ่งที่สะสมจริงอยู่ข้างในตัวเขาเนี่ยเพราะนั้นการจะทำแบบนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องสนใจวิธีคิดที่ที่ มันมีความโน้มเอียงไปทางที่เป็น active learning เป็น constructionism เป็น สิ่งซึ่งเอาผู้เรียนเป็นตัวตั้งกันแล้วกันนะฮะเราก็ไม่ได้ติดอยู่กับว่าจะต้องไปใช้แนวใดแนวหนึ่งที่ชัดเจนเอาเอาเป็นว่าแนวไหนก็แล้วแต่ที่มันออกมาทางที่ให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นเจ้าของการเรียนรู้แล้วก็ขับเคลื่อนไปบนสภาพสภาพจริงของผู้เรียนนะฮะเราเอาสภาพจริงของผู้เรียนเนี่ยเป็นฐานที่จะเดินหน้าต่อออกไปเนี่ย
จากแนวคิดนี้ได้นำไปสู่การจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้เด็กได้ฝึกคิด ค้นคว้า ทดลองทำ ประมวลผล สรุป และสังเคราะห์ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่โรงเรียนเพลินพัฒนาได้มุ่งเน้นเป็นพิเศษ เพราะเชื่อว่านี่คือแนวทางสำคัญในการพัฒนาเด็กให้สามารถเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนรีสอร์ทแห่งการเรียนรู้ คือคำจำกัดความของโรงเรียนบ้านเขาขวาง โรงเรียนขนาดเล็กของชุมชน ที่มีเด็กนักเรียนเพียงแค่ หนึ่งร้อยหก คน แต่เด็กนักเรียนที่นี่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ โดยการนำหลักความรู้จากฐานแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
เราฝึกเรื่องอาชีพเนี่ยต่อไปเขาก็มีอาชีพ นะครับถึงแม้ว่าจบป หก ไปเนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้เรียนต่อ การศึกษาภาคบังคับถึงม สาม ก็จริงอะแต่ว่าเด็กที่เนี่ย หลายคนก็ไม่เรียนถึงม สาม ด้วยเหตุด้วยปัจจัยจำเป็นส่วนครอบครัวอะไรเขาเนี่ย ก็ก็มีหลุดออกมาไม่เรียนถึงระดับม สามนะซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่อาชีพ ไปให้เขาเลยเนี่ย โอกาสที่เขา จะทำมาหากินแล้วก็มีหลักมีฐานเนี่ยสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวเนี่ย ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ว
ฐานแหล่งเรียนรู้เหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งฝึกความขยันและฝึกอาชีพของเด็กๆเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งสร้างรายได้และเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนของเด็กๆและโรงเรียนอีกด้วย
โรงครัวคือที่จ่ายตังค์อันดับแรกของโรงเรียนเลย ถ้าเราจ่ายข้างนอกเงินก็ไปข้างนอกแต่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันจ่ายข้างใน เงินก็หมุนเวียนอยู่ข้างในนี่แหละ คือเด็กที่ทำเนี่ยเขาต้องมีรายได้แต่ละแต่ละกลุ่มมีรายได้ก็ทำระบบบัญชีของเขาเอาไว้อะ ไม่ใช่ทำแล้วทำแต่ใช้แรงไม่ใช่นะเขาก็จะรู้ว่าเขามีเงินเท่าไหร่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอถึงถึงปีเนี่ยเราก็จะคุยกันว่า ปีแรกยังไม่ต้องเอาตังค์นะ พอปีถึงถึงป หก เมื่อไหร่จบป หก เมื่อไหร่เนี่ยจะมีทุนการศึกษาให้
มีลูกก็ให้สอนลูกมีหลานให้สอนหลานแม่ตายแล้วก็สอนต่อไปเด้อลูกเด้อสวยแท้สาวแควป่าสัก สวยแท้สาวแควป่าสัก สวยนักมาเล่นฟ้อนรำ สวยนักมาเล่นฟ้อนรำ
วิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญาของชาวไทยเบิงที่กำลังจะสาบสูญไปได้ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่โดยครูภูมิปัญญาผู้เฒ่าผู้แก่ที่พร้อมจะถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกหลานเพื่อสืบสานภูมิปัญญาชาวไทยเบิงจากรุ่นสู่รุ่นและนี่ก็คือภาพการเรียนการสอนในหลักสูตรท้องถิ่นที่ปรากฏขึ้นณพิพิธภัณฑ์ไทยเบิงซึ่งเป็นศูนย์การศึกษาทางเลือกสายครูภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวไทยเบิง
ทักชาระบำที่ไหนเล่าเอ่ยพอชื่นใจเอ่ยระบำ
หัวใจสำคัญของหลักสูตรที่มันจะนำไปสู่ เป้าหมายที่เราอยากเห็นได้นั่นก็คือการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ ที่มีประสิทธิภาพว่าเป็นจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มันไม่น่าเบื่อแล้วเด็กๆเด็กๆเขาก็เรียนแบบมีความสุขคนสอนครูภูมิปัญญาก็มีความสุขในการสอน เราก็ไม่ต้องเรียนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแต่ว่าเรียนตรงไหนก็ได้ที่มันมีบรรยากาศ ที่เอื้อกับการจัดกระบวนการเรียนรู้นะครับ
การให้เด็กได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยการทำจริง ผ่านกระบวนการสอนของครูภูมิปัญญา เป็นการพัฒนาเด็กให้คิดเป็น ทำเป็น และวิเคราะห์เป็น ซึ่งจะเป็นผลดีต่อตัวเด็กๆเอง อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งจะถูกนำไปสู่การหลอมรวมจิตใจให้เด็กๆเป็นคนรักท้องถิ่น และเป็นคนดีของสังคมอีกด้วย หลังจากที่ได้ศึกษาค้นคว้าเรื่องโฮมสคูลมาเป็นอย่างดี คุณแม่ของน้องรันก็ได้ตัดสินใจจัดการเรียนการสอนแบบโฮมสคูลให้กับลูก ด้วยเล็งเห็นว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับครอบครัว และเป็นทางเลือกที่จะสามารถสร้างความสุขให้กับลูกได้มากที่สุด
การที่เขาเรียนแล้วมีความสุขเขาจะเรียนได้ดี แล้วเขาจะจำได้ดี มากกว่าการที่ต้องถูกบังคับให้เรียนค่ะ อนาคตของเด็กไม่ใช่เรา เป็นคนตัดสิน ลูกเป็นคนตัดสิน เพราะเป็นชีวิตเขา เราได้แค่ให้ชี้นำแนวทางแนะนำแค่นั้นว่าเขาอยากทำอะไร อันไหนสิ่งที่เขาทำแล้วมีความสุข เราจะให้เขาทำอันนั้นนะคะ ก็การจะทำโฮมสคูลให้ดีที่สุดเนี่ยค่ะ ก็อยู่ที่ความรักของคุณพ่อคุณแม่ที่มีความอดทนอดกลั้น ที่จะให้เขาเรียนรู้แล้วเราก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับเขาด้วย ไม่ใช่ที่ว่า ลูกเรียนพ่อแม่มีหน้าที่แค่สอน ไม่ใช่เราก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมการปรับปรุง ทั้งเราและเขาต้องไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนขององค์กรและบุคคลที่ร่วมกันจัดการศึกษาทางเลือกเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเด็กๆทั่วทั้งประเทศ จากรายงานฐานข้อมูลเพื่อการพัฒนาการศึกษาทางเลือก ณ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวบรวมโดยสมาคมสภาการศึกษาทางเลือกไทย เผยแพร่ในเว็บไซต์ Choice to Learn ซึ่งมีผู้เข้าร่วมลงฐานข้อมูลการจัดการศึกษาทางเลือกมากกว่า สี่ร้อย รายการและเป็นเพียงตัวอย่างภาพความหลากหลายและงดงามบางส่วนของการจัดการศึกษาทางเลือกไทยตามฐานการเรียนรู้ที่คุณสุชาดาจักรพิสุทธิ์ได้แบ่งประเภทเอาไว้ในงานวิจัย การศึกษาทางเลือก ฐานข้อมูลและการวิเคราะห์ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ประเภทดังต่อไปนี้ หนึ่ง การศึกษาทางเลือกที่จัดโดยครอบครัว สอง การศึกษาทางเลือกที่อิงกับระบบรัฐ สาม การศึกษาทางเลือกสายครูภูมิปัญญาสี่ การศึกษาทางเลือกสายศาสนาและวิถีปฏิบัติธรรม ห้า การศึกษาทางเลือกที่เป็นสถาบันนอกระบบรัฐ หก การศึกษาทางเลือกของกลุ่มการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม เจ็ด การศึกษาทางเลือกผ่านสื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ และแม้ว่ารูปแบบแนวทางการจัดการศึกษาทางเลือกของแต่ละองค์กร แต่ละบุคคลจะมีความแตกต่างหลากหลายกันออกไป แต่ทุกที่ก็มีจุดร่วมและเป้าหมายปลายทางเดียวกัน นั่นก็คือการนำผู้เรียนไปสู่การเติบโตและพัฒนาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งกาย ใจ และจิตวิญญาณ อย่างเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก